กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องอาเนยได้เพียงเด้อ ตอนนี้ว้าพี่น้องเอ้ยเกี่ยวเขาซุ่มแซวกันหลายคนพี่น้องเอ้ย มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเมตตา ให้ปาสนีจ้างคนเกี่ยวเขาเนาะพี่น้อง 2,000 บาทพี่น้องเอ้ย โอ้คน เก็บบาดมือปาสนีพี่น้องเอ้ยเขาเลิกบ่
ตกมือมันเอามาอยู่นะ เอาไปเกาะใกล้หลาย
<laughs> ซึ่งเบิ่งสำรวจพี่น้องเอ้ยเกี่ยวบาดมือ
บ่ได้อยากเกี่ยวเขามันก็เอาอยู่เกาะมือมัน
<laughs> ได้ลายพี่น้องเอ้ยตั้งแต่อยู่ทุ่งพูนลงมา พูโพดโพพี่น้องเอ้ย เก่งเลยคนผู้เกี่ยวเกี่ยวขาวไว้ก็ดำหน้าพี่น้อง เกี่ยวลายคนละม่วนนะพี่น้องเนาะ เพิ่นย่านบักเอวอ่อนพี่น้องเอ้ยเอวอ่อนคืออีหยัง <laughs> บ่มีดอกเอวอ่อนนะ คน มาเกี่ยว
ในพายบ่
ฮะ
เอวอ่อนป้าไปลง
บ่มีบ่มีเอวอ่อนนะบ่มี
แข็งเนาะ
บ่มีได้
บ่ได้มีน้ำ
จะให้
เป็นปลาสนีเกี่ยวบาดมือนะ
สบายดีพ่อแม่
ไปเกี่ยวเอามือตัวเองของอันขี้ข้านนะ
เอา วางบางบางลานน่ะโอ้
อีทั้งลูกหลา
สบายดีป้าลุง
ลูกหลาจะเป็นอะไรลูกกี่เจ้าบ่สบายนะอาเนย
นี่บ่สบาย
โอ้ยลูกหลาแม่ว่าสิพาไปหาหมอเจ็บใส่ลูกเจ็บใส่
ลาเจ็บใส่
เจ็บใส่ลูกหลา
เจ็บใส่
เจ็บใส่ลูก โอ้ยเจ็บมันเจ็บใส่ลูกบอกดู ป้าเจ็บนี่พี่น้องเอ้ยสิตัวนี้
สงสัยเจ็บ
โอ้ยน้องนาดหมูแดงน้องนาดเอาออกให้แน่ ตายพี่น้องเอ้ย
เอาเร็วเอางามเอาเร็วเอาเร็ว
ออกให้ลูก เนย ได้กินข้าวยังลูก
ปลา
กินแล้ว
ปลา
กินอยู่บ่ลูกคิงคิงเหาะอยู่บ่มือแม่ค่ายว่าสิบายกัน
โอ้ลุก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 อีกแหละ เอาก็ลุก
เราสิไปโดดสร้างเลยนะ
บังบังบังเจ้าหน้าผากใส่ก่อน ให้ซามาให้ซาเอาแก้มใส่ดู โอ้อุ่มอุ่มมาแล้วนางบ่สบาย
ได้แม่สิพาไปหาหมอลูกเด้อ
มาหาธรรมะเนาะ
หาธรรมะนะลูกเนาะ
ตุ๊บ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 ใส่ต้นเนย
หมูแดงออกให้แม่นะเนยหมูแดงเต็มแขนแม่
เร็ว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  เร็ว
ออกออกให้แม่แน่
แล้ว
เนยยังเห็นหมูแดงกระต่ายแม่อยู่
<laughs>
อันพอต้อยเห็นได้ลูกพอต้อยเห็นได้ซ้อนดู อันอำเด้อำเด้ อ้นเด้
พ่อใหญ่เด้โลเล่โล
ยายจอยได้ลูก
พ่อใหญ่เห็นอะไร โลเล่โลเล่เห็นเป็นเยอะ
มันยายจื้นได้ลูกยายจื้นเด้ แม่จื้นเห็นแล้วนะ อุ้ยเป็นตาย่านทะยายจื้น
ไอ้ตานเด้ไอ้ตานเด้
ตาได้ที่ไหนตาที่ไหน เฮ็ดเชออีกเลย
แม่แม่
หากเธอฮู้แล้ว
ดู แม่หมู
ลองเพลงให้ป้าลุงฟังดู
แต่ฟูเล็ก
คือ
เธอ
เขาเล็กแม่
บ่เอาหน่อยไหม
อีแม่เอาบังลูกเคยนี่
เขาทำอะไรน้อย
เธอฮู้แล้ว
แม่มาเบิ่งดูเคยนี่เห็นแล้วนี่บ่ลอย โอ้เพิ่นเต้นแบบนี้
อ๋อ ถ้าเธอฮู้แล้วลองดูลูก เธอสิเลิกอยู่บ่
ลองนะไหม
ใส่หมวกแล้วไม่ล่มบ่มผัดขมอมน้อง <laughs> ใส่หมวกน้องได้อ้ำใส่ให้น้องนะอ้ำเอ้ย หมวกหนึ่งเด้
ว้าย นี่ก็ใส่หมวกพอนี่แล้ว
อู้ใส่หมวกลูกใส่หมวกย่านได้อยู่ป่านย่านยุงกัดโหน้องได้นี่
ว้าว
อุ้ยอุ้ย
ปิดลงแห้งโพดเห็นว่ากันเลย
ว้ายย่านเชอเด้
ปิดตาปลาลุงเลย เออนี่จะใส่แบบให้เห็นตาแบบพอนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งตาใส่ให้ใหม่เบิ้ง ใส่เห็นตาคือพอ
เนยใส่แบบพอเนยบ่ ป้าเธอป้าเกลเขาวันนี้นั่น เธอฮู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่
ร้องเพลงได้ไหมบ
FC บอกว่าให้แม่น้องอเนยร้องเพลงใต้ต้นสมอกับอันที่สร้าง
่
ยามเกี่ยวขาวแม่น้องอเนยร้องบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยยังจะบ่ได้ฮัดร้องเลย <laughs> ร้องด้วยน้องนัด
อดีตฮักต้นสมอแล้วบ่
แม่นอดีตหักต้นสมอหั่นเด้
แรกๆจังแนวใด
โจ ยามาทำไม
ฮะ
ทำไม
แรกๆจังแนวใด
จักแล้วแหละจังไดแหละมีแต่ร้องอัน
ไปแหละลุง
เฮาก็ยังร้องบ่ได้พี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้ฮัด
แต่ไปลุง
สบายดีป่าลุง
มาดีปะลุงยังลูกหล่ะ หัวก็คือยองแต่เด้ลูกหากระเตือนบ่
เจ้าตุน
หากระตูนนอน
เจ้าตุนนั่น
โอ้ย
นี่บ่สบาย
แต่นั่นทานั่นได้
เนิ่นน้อยบ่เนิ่นน้อย <laughs> เนิ่นน้อย <laughs> ว่าเอากับบ่ถึงเนิ่นน้อยว่าซั่น เนิ่นนอนบ่ลูก
ยัน
เนยออกมาหาแม่บ่ โอ
ให้แม่พาไปหาหมอวัน
้
หามา จุด
เจ็บสาย
หมอร้อยเจ็บใจ
แบบนี้
เจ็บหน้าเอิกนะเจ็บหัวใจเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โดย
เลย
เจ็บหัวใจเลย <laughs> ตอนนั้น
ร้อยบ่ได้เจ็บนี่บ่บ่ได้เจ็บนี่บ่
แม่สาวหมอก็ซักยาก้นตุ๊บบ่ได้
ตุกปุ๊บ
ใช้ซักยาก้นเลย เจ็บเลย
โดย
เลย
แม่สาวหมอสิซักยาใส่ไซเนยนะ ซักใส่ไซ ตุบเลย
โดย
โดย
สอนโดยนะพี่น้องเอ้ยโดยตลอดแต่ โดย อยู่หั่นแหละ โดยเราต้องว่าโดยเด้อ
โด
โดยก็คือว่าจ้าขอบค่ะอย่างนั้นแหละ
ย ภาษาลาวเนาะ
โดย
เจ๊เท้า
พอเนยเกี่ยวเขา
ไปให้มา
หลายๆเติบพี่น้องเอ้ยเกี่ยวเขามันนี่ก็แม่น้องอาเนยก็ลงแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยบ่พาเขาเจ้าเกี่ยวเนาะ
ชวนพ่อหาหมอมา พอเนยหาหมอวันเอิ้น
ไปหามาพ่อ
ไปหาหมอ
เฒ่าหมอยังบ่มาลูกเฒ่าหมอมาหาโมงลูกหละ จังไปนะลูกเนาะ
โดยโดย
โดย
โดย
อันเนยสิไปหาหมอเด้อป้าลุงบอกนะแม่
สอนไม่จำเลย
ไปลุง
อันเนยสิไปหาหมออุ้ยแดงครบแม่อีกแล้วเนย <laughs> อันเนยสิไปหาหมอนะลูกเนาะโดยวันนี้
นี่ นี่
ป้าตะโป่งงามตะหอนแอลด้วยหะหอนแอลด้วย
ไพ่ใช้ชื่อให้ ไพ่ชื่อให้
หอนแอลลูกหอนแอล หอนแอลปะลุงเบิ่งเด้อหอนแอลดึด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 นะ หอนแอลปะลุงเบิ่งเด้อเต้นเต้น
จะจึงจึงจะจึงจึงเต้นเต้นจะจึงจึงจะจึงจึงเอาเต้นได้ไหมตะตึงตึงตะตึงตึงเอาบัดบ่เต้นนะบัด
ต้องเอาไม้ให้ร้องเพลงอันเนยนี่
เอ้ยงามบ่ตกดอก
พอต้อยเห็นได้พอต้อยเห็นได้
มา
เห็นตาเซออีกแหละ เห็นตาเซออีกแหละฮะเซออีกแหละอุ้ย
พอต้อยให้ไปได้ เฮ็ดให้ปลาลุงเบิ่งดู อ้ายค่ำได้น่ะ ไอ้ตาลเด้
พอต้อยเห็นได้ลูกพอต้อยเห็นได้
หยุดอย่าเฮ็ดเลยไอ้ตาลนี่ซ้อนบ่ดีเลยซ้อนบ่งามพอต้อยเฮ็ดไปได้ จุ๊บจุ๊บ
พอต้อยเห็นซบหมู ซบอีออดเนย
เจ็ดอีน้อย
บักออดเนย
ไปเดินน้อย
ออดเนยอยู่เฮิดนั่น
ต่อได้ต้นนั้น
ร้องเพลงเด้อร้องเพลงพอลุงพังแน่
ชูแล้วชูแล้วปอ ไปเลย
บ่อะไรไหม เพิ่นร้องเพลงถ้าเธอฮู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่เพิ่นหักว่าบ่ซัดพี่น้องเอ้ย
เอาเลย
สวัสดีป้าลุง
ก้มหัวลงลูกหลาก้มหัวลงงามๆเฮ็ดงามๆแน่เนยเฮ็ดบ่งามนะลูกเอางาม
ก้มหัวลง ก้มหัวลงนี่สาวพาก้มหัวลง ก้มหัวลงงาม
ๆอาพี่เบิร์ดเล <laughs> เอาแล้วเด้อลูกอาพี่เบิร์ดเล เอ้ยเลทูลูพี่น้องเอ้ยใครละบ่ทูยูเลทูลู <laughs> พอต้อยเห็นได้พอต้อยเห็นได้ พี่น้องเอ้ยคนเกี่ยวข้าวหยบหยบ พอน้องกันเอ้ยเจ้าหยั่วเจ้าหยั่วลูกเจ้าขึ้นก่อน
มาดิพี่น้อง พอเนยจะได้ล่ากล้องไปเลย
สาวลูกสาว พี่น้องเอ้ย หลายคนแป๊บเดียวหายหนึ่งเนาะ พากันซอยกัน ไปไปไปให้ผู้ต่ออีก
ต้นงานอีกแล้วค่ะ
บ่ เพิ่นลาดซื้อได้ เพิ่นไปทางไหน
ต้นงานอีกแล้ว
แม่น้องกำบุ้มก็ถือกระต่ายยังอะนะ
สบายดีพี่น้อง
ถือยังอะนะ
ถือถุงยาง ย่านว่ามีแมงมัน
เออ ไปพามบ่
ไปพาม พามมาตรงเรียน
ไปให้ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
จักลูกสาวจักหลานพี่น้องเอ้ย มันได้บ่หลาย
โอ้ย อันได้หลายเติบอยู่ได้นี่
เนาะ
ประมาณกำหัก อันให้แต่พามหั้นแหละกิน
เอาพาม
พามสามคนพี่น้องเอ้ย น้องแก้มบุ๋ม น้องกิกกี้ น้องอาเนย โอ้ พออุ้มเมื่อละน้องอาเนยกันละ บ่สบายเพิ่นแลงนี้ก็เงาะพี่น้องเอ้ย น้องอาเนยน่ะเจ็บคอบ่หรือเป็นหยัง เฮาสิไปหาหมอเฮายังบ่ฮู้เนาะ ว่าเพิ่นเป็นหยัง พี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพาควรมา น้องอาเนยก็สิลาคลิปเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้อง สบายดี